สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดสงขลาเองได้มีการจัดโครงการปศุสัตว์รวมใจกำจัดภัยโรคพิษสุนัขบ้าเฉลิมพระเกียรติศาสตราจารย์ดร.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีพร้อมให้บริการฉีดวัคซีนทำหมันสุนัขแมวฟรี ที่อาคารอเนกประสงค์เทศบาลตำบลพะตงอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานายอำพลพงษ์สุวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธานเปิดโครงการปศุสัตว์รวมใจกำจัดภัยโรคพิษสุนัขบ้าเฉลิมพระเกียรติศาสตราจารย์ดร.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเนื่องในวันคล้ายวันประสูติ4 กรกฎาคมภายใต้โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธาน โดยมีปศุสัตว์จังหวัดสงขลานายกเทศมนตรีตำบลพะตงหัวหน้าส่วนราชการผู้นำท้องที่อสม.และพี่น้องประชาชนเข้าร่วมครับ
ซึ่งกิจกรรมค่ะก็มีการผ่าตัดทำหมันสุนัขและก็แมวนะคะฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าเพื่อให้ประชาชนเนี่ยสามารถเข้าถึงได้อย่างครอบคลุมตลอดจนมีการประชาสัมพันธ์ให้ความรู้เกี่ยวกับโรคพิษสุนัขบ้าค่ะและการส่งเสริมให้ประชาชนเนี่ยเลี้ยงสุนัขและก็แมวในอย่างถูกวิธีมีความรับผิดชอบและก็ลดความเสี่ยงของการเกิดโรคพิษสุนัขบ้าทั้งในคนและก็สัตว์นะคะสำหรับผลการดำเนินงานปี 2564 ค่ะจังหวัดสงขลาเนี่ยก็ฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าในสุนัขและก็แมวเนี่ยทางเพไปแล้วนะคะ 136,572 ตัวนะคะคิดเป็นร้อยละ 86.89 ค่ะของจำนวนประชากรสัตว์เนี่ยควบคุมทั้งหมดนะคะแล้วก็ไม่พบผู้เสียชีวิตจากโรคพิษสุนัขบ้านะคะเป็นระยะเวลา3ปีติดต่อกันค่ะซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็เกิดจากความร่วมมือร่วมใจของทุกภาคส่วนนะคะนี่เพราะฉะนั้นนะคะถ้าหากว่าใครมีม้า
ใครมีน้องแมวน้องม้านะครับที่อยู่ที่บ้าน
มีแมว ก็พาไปทำมันไปฉีดกันได้นะคะเพื่อที่ว่าจะได้ป้องกันนะคะบางโรคพิษ
ถูกต้องครับ